ดีค่ะเพื่อนๆในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเข้าครัวมาทำเนื้อย่างกันนะคะ ก็เราก็หมักกันด้วยนี่เลยนะคะ ซอส ซีอิ๊วขาว ซอสภูเขาทองและหอยนางรม เราก็ได้ทำการใส่ในนี้แล้วเนาะ แล้วก็หมักให้เข้ากันให้เนื้อมันเข้ากันนะคะ เราทำเนื้อย่างเป็นอาหารอีสานกันเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปเข้าในหม้อทอด มันเหมือนย่าง ใช่
ทิ้งตู้เย็น30
นั่นแหละ
นาที
ทิ้งไว้ในตู้เย็นใช่ไหม30 นาที ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักชีต้นหอมนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เรารอให้เนื้อมันเข้าที่ 30 นาที เราก็จะมาทำน้ำจิ้ม
ขม
น้ำจิ้มขมใช่ วันนี้เราก็จะทำลาบกันด้วยใช่ไหม
เตรียมเลย
ประมาณนี้นะคะ
หั่นเตรียมไว้
หั่นเตรียมเอาไว้ โอเค นี่ก็เป็นน้ำจิ้มดีวัวนะคะ ของหม่ำนะคะ น้ำจิ้มวัวดีวัว และเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ
น้ำปลา
ก็จะเริ่มจากน้ำปลาก่อนนะคะ ตามด้วยพริกป่น
เราคั่วเอง
คุณพ่อคั่วเอง พ่อคั่วพริกป่นเองนะ โอเค
ตอนนี้หน่อย
แล้วก็ใส่ผงนัวนิดหน่อย
ตามหัวคั่วเอง
ตามด้วยข้าวคั่วคุณพ่อก็คั่วเองเหมือนกันเนาะเราทำเองหมดเลยนะ
ไม่ดี
ต่อมาตามด้วยดีวัว ของหม่ำนะคะ ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขานะ แต่ก็ เคยกินแล้วมันอร่อยนะคะดีวัวนะคะของแท้เลย
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียนะของหม่ำ ใส่ตามใจชอบแล้วก็คนไปเรื่อยๆน่ากินไหมคะเพื่อนๆเอาข้าวเหนียวเอาอะไรมาจิ้มโอ้โหจะแซ่บทีเนี้ย หอมมากเลยอะ แล้วก็ตามด้วยการใส่
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีนะคะใส่ไปเลยตามใจชอบเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมนะความหอมเวลาเราไปกินร้านอาหารอีสานนะจะเป็นแบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยเราทำเป็นแนวอีสานนะคะเป็นครัวอีสาน อาจจะถูกใจสำหรับบางคนที่เป็นคนไทยอยู่ในต่างแดนอย่างเงี้ยแล้วก็ทำตามนะ เห็นแล้วก็แบบทำตามได้เราไม่หวงสูตรเลยนะคะ ประมาณนี้ใส่ไปเลยโอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมารอย่างเนื้อกันต่อ
ชอบมากชอบน้อย
ชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่อันนี้คือการทำน้ำจิ้มนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการโขลกผักชีนะคะแล้วก็ต้นหอม
กระเทียมเอ้ยผักชี
ผักรากผักชีกระเทียมเท่านั้น แล้วก็ตำตำตำนะคะเพื่อที่จะไป
หมัก
แล้วก็โขลกแล้วก็ไปหมักใส่เนื้อนะ
โขลกให้ละเอียด
โขลกให้มันละเอียดนะ พอแหละพอหยาบพอ มาเดี๋ยวเรามาใส่แล้วก็คลุกเคล้ากับเนื้อ ให้มันมีกลิ่นหอมเนาะ แล้วหมักแล้วเนื้อมันจะนุ่ม
หอม
หอม
ใช้ส่วนสันใน
ฮะ
ใช้ส่วนสันในของเนื้อ
ใช้ส่วนสันในของเนื้อเนาะ มาแล้วเราก็มาคลุกเคล้ากันนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ
ทิ้งไว้สัก
แค่นี้ก็จบแล้วเนาะ
ทิ้งไว้สักครู่
รอสักครู่ทิ้งไว้สักครู่นะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปหมักกัน นี้เรามีการวอร์มหม้อไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเนื้อมาอบ จริงๆเหมือนย่างนะ
ย่าง
ย่างไปเลย
ไร้มัน
ไร้มันโอ้โหได้ยินเสียงไหมเออโอเค
10 นาที
อบต่อ10 นาทีนะคะ
อบลมร้อน
อบความร้อน
อบลม
อบลมร้อนโอเคแล้วเรารอกันนะคะโอ้เพื่อนๆขาสักพักหนึ่งก็เริ่มเหลืองแล้วนะ
เปลี่ยนสี
เดี๋ยวเราจะมาฝักอีกข้างหนึ่งโอเคค่ะโอ้ยเดี๋ยวระวังกระเด็นมันร้อนโอเคใส่ไปใหม่แล้วก็เหมือนเดิมเนาะนี้มันจะแข็งไปเนาะเราก็ได้แล้วเอาแม่เขาคันทานด้วยนะโอเคเราจะใช้กรรไกรที่ล้างแล้วหั่นทีละชิ้นประมาณนี้นะคะหั่นเป็นทีละชิ้นไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วเนาะโอเคค่ะ
ตามขวาง
หั่นแบบแนวขวางนะโอเคเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คลิปเนื้อย่างนะคะแนวอาหารอีสานอีสานสวัสดีค่ะปิดคลิปแล้วนะเตรียมข้าวเหนียวไว้รอด้วย